ขอบสนามDARKSIDE สั้นๆ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะแหวกมาเล่าเรื่องวงการกีฬาฟุตบอลไทยกันบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวที่กำลังโด่งดังที่สุดในช่วงเวลานี้ของวงการฟุตบอลไทย นั่นคือเรื่องราวของพี่หนุ่ยสราวุธมาสุขที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกและฟุตบอลทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ไวรัสโควิดทำให้ยังไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้สำหรับฟุตบอลไทยก็มีประเด็นดราม่าเมื่อพี่หนุ่ยนะครับสราวุธมาสุขอดีตฮีโร่ของแฟนบอลชาวไทยชุดแชมป์กีฬาซีเกมที่เมียนมาปี 2013 ปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับสโมสรทีมในลีกรองอย่างหนองบัวพิชยะ อยู่ดีๆก็หายตัวเข้าไปอย่างลึกลับซ่อนเงื่อน โดยเรื่องราวและการขุดคุยหายตัวไปของเจ้าหนุ่ยในครั้งนี้นะครับ เริ่มต้นที่หนองบัวพิชยะออกมายืนยันชัดเจนว่าทางสโมสรหนองบัวพิชยะได้ยกเลิกสัญญากับสราวุธมาสุข ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาแฟนๆงุนงงน่าสงสัยมากมาย เพราะฟุตบอลก็ไม่มีเตะซ้อมก็ไม่ค่อยได้ซ้อม แต่ทำไมถึงถูกยกเลิกสัญญาเสียอย่างนั้น ซึ่งตามข่าวนะครับณเวลานี้มีเพียงน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุ่มกุนซือสโมสรหนองบัวพิชยะออกมาให้ข่าวว่าสาเหตุการยกเลิกสัญญา มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าสโมสรไม่สามารถติดต่อเจ้าตัวได้เป็นเวลากว่า 1 เดือนเข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าเจ้าหนุ่ยหายตัวไปอยู่ที่ไหน แต่ไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่เจ้าตัวหายไปเพราะอะไรซึ่งเรื่องนี้มีแต่คนสนิทและคนในเท่านั้นที่รู้เรื่องราว ซึ่งจากคำบอกเล่านะครับ ไม่มีใครรู้ว่าพี่หนุ่ยไปอยู่ไหน โทรไปไม่มีการรับสาย ไม่มาฝึกซ้อมตามกำหนดการของสโมสร สุดท้ายนะครับหนองบัวพิชยะทนไม่ไหวจึงต้องทำเรื่องยกเลิกสัญญา และหลังจากวันนั้นนะครับก็เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆเกิดขึ้น เพราะมีคนในวงการการพนันได้โพสต์ข้อความตามตัวสราวุธมาสุขพร้อมกับประกาศว่าใครเจอและชี้เป้าได้ มีเงินอัดฉีดให้ด้วย ซึ่งต้นตอของการโพสต์ตามหาอดีตแข้งทีมชาติผู้นี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเขากำลังหนีหนี้จากการเล่นการพนันที่เสียไปร่วมๆครึ่งล้านบาทเท่านั้นยังไม่พอมีรายงานข่าวออกมาเรื่อยๆว่าแท้จริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งครั้งนั้นนะครับเจ้าหนุ่ยได้รับการข่มขู่จากมือปืนที่เจ้าหนี้ว่าจ้างให้มาตามทวงหนี้ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สราวุธมาสุขต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆก่อนกระทั่งหายตัวไปในที่สุด ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับก็มีบรรดาเพื่อนฝูงในทีมชาติได้แสดงความเป็นห่วงเจ้าตัวในเรื่องนี้รวมถึงโค้ชอู๊ดสัจจาสิริเขตรุ่นพี่และนักเตะที่เคยร่วมงานกับเจ้าหนุ่ยในฐานะกุนซือทีมจุฬาก็ออกมาให้กำลังใจและหวังว่าเจ้าตัวจะเคลียร์เรื่องนี้ได้เพราะกลัวจะบานปลายเกินไปอย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดเรื่องนี้ก็ไปเข้าหูสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยทำให้ประมุขบอลไทยอย่างบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในฐานะที่เคยเป็นผบ.ตร.
เคยมีผลงานปราบปรามเรื่องการพนันฟุตบอลมาแล้วอยู่เฉยไม่ได้เบื้องต้นนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยประกาศตามหาสราวุธมาสุขและพร้อมยื่นมือให้ความช่วยเหลือกับปัญหาที่กำลังเจออยู่ในเวลานี้ซึ่งมันก็เป็นโอกาสดีอย่างมากๆที่สราวุธมาสุขจะได้เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นและก็มีโอกาสมากลับเนื้อกลับตัวอีกครั้งในการเป็นนักฟุตบอลที่ดีต่อไปตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่หนุ่ยแล้วว่าจะเอาอย่างไรทางที่ดีตอนนี้รีบติดต่อกลับมาที่สมาคมดีที่สุดเพราะทางบิ๊กออสพร้อมช่วยเต็มที่ขอบสนามเองก็ขอใช้คลิปขอบสนาม darkside นี้เป็นกำลังใจให้พี่และถ้าพี่ฟังอยู่นะครับผมเบลขอบสนามขอส่งข้อความไปหาพี่ว่าไม่มีอะไรแย่ที่สุดนอกจากการหนีแต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั่นคือการเผชิญหน้าและวันนี้มีคนพร้อมเผชิญหน้าร่วมกับพี่เป็นหลายล้านคนมาเถอะพี่กลับมาและนี่คือขอบสนาม darkside หากดูและชอบใจโปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อตามพี่สราวุธมาสุขกลับมาด้วยนะครับ